มาครับมาต่อกันจากคราวที่แล้วกันดีกว่านะคราวที่แล้วนี่เราคือ craft grappling hook เอาไว้นะแต่ยังไม่ได้ใช้เลยมาเดี๋ยวคราวนี้เราต้องหาโอกาสใช้ก่อนนะ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าใช้ในสถานการณ์ไหนได้บ้างปิดไฟช่วยประหยัดพลังงานก่อน มาเดี๋ยวเราต้องเข้าไปเคลียร์ข้างในใช่ไหมgrappling hook เขาบอกว่าตอนเรากดยิงนะตะขอจะยิงออกไปในระยะสั้นๆถ้าเกิดว่าอยากจะเพิ่มระยะการยิงก็ต้องให้กดค้างไว้จนกว่าเกจชาร์จจะเต็มนะยิ่งเกจเต็มมากเท่าไหร่ตะขอก็จะยิ่งยิงออกไปได้ไกลเท่านั้นแต่ในระหว่างที่ตะขอที่ถูกยิงออกไปนะถ้าเกิดว่าเรากดยิงซ้ำนะมันจะกลายเป็นการยกเลิกการยิงแล้วก็ดึงตะขอกลับมานะแล้วก็ถ้าเกิดว่าตะขอไปชนกับวัตถุแข็งๆตะขอก็จะแบบประมาณว่าชะงักไปเลยนะ ประมาณช่วงเวลาหนึ่งนะแล้วก็จะดึงกลับมาด้วยความเร็วที่ลดลงแต่ถ้าเกิดว่าอยากเพิ่มความเร็วเราก็ให้กดยิงซ้ำอีกรอบหนึ่ง มันก็จะกลับมาเร็วเท่าเดิม มาเข้าใจวิธีใช้ละ แหมแต่ต้องบอกอย่างหนึ่งนะคือเกมนี้มัน pattern มันค่อนข้างจำเจนะ คือถ้าเกิดว่าผมยังไม่เจออะไรใหม่ๆในเกมนี้ในเร็วๆนี้ด้วยนะผมอาจจะหยุดเล่นเกมนี้ไปก่อนนะอาจจะไปเล่นเกมอื่นก่อนหรืออาจจะจนกว่ามันจะมีอัปเดตตัวใหม่เข้ามานะแต่ว่าตอนนี้เรื่องนั้นก็เอาไว้เดี๋ยวว่ากันทีหลังนะตอนนี้ก็มา <laughs> หน้าประตูคือได้ยินเสียงแล้วพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้ ไหนจ๊ะเอ๋อยู่ไหนจ๊ะอุ้ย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 สองดุ่มสองมุมมอง มันยิงมาจากสองมุมแบบนี้ผมต้องเลือกสักมุมแล้วล่ะ มุมเดิมอีกแล้ว <laughs> เบื่อมุมนี้จริงๆเลย จ๊ะเอ๋ตัวเอง แหมอยากได้พวกลูกซองแล้วอะไม่ไหวแล้วอยากจะเข้าไปชาร์จเลยเกิน หลบไม่พ้นหรอกน้องเอ๋ย อุ๊ย drop อะไรไม่รู้ของทองเดี๋ยวก่อนขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนเยอะเยอะมากเยอะมาก แล้วให้ปืนพกมากระบอกเดียวเนี่ย โอ้ย จะไหวไหมเนี่ย โอ้โหไอเราก็ยิงแม่นมากซะด้วย ไหนเมื่อกี้หายไปไหนละ เอาตรงนี้ก่อนก็ได้ ค่อยๆบรรจงเลงยิงนี่หนึ่งหัว ไหนไปไหนแล้วเมื่อกี้เอาลงข้างล่างตอนไหนคนละตัวหรือเปล่าจ้านี่ไปอีกสองหัว แหมวันนี้ยิงแม่นจริงๆนี่สามหัว มาตัวหัวที่สี่ ยังไงจ๊ะ นี่เป็นไงสี่หัว มาหัวที่ห้าขอ เน้นๆเล็งแบบบรรจงไม่โดน <laughs> ตรงนี้ก่อนก็ได้วิ่งไปไหนวิ่งไปไหนเรายิงหลังเลยยิงหลังแอนเลยอย่ามัวแต่ซ่อนทำเวลาอยู่เร็วๆออกมา จะออกไหมเนี่ยวันนี้ เอาตัวนี้ก่อนก็ได้นี่เป็นไงล่ะ เอาเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยอีกนัดเดียวอีกนัดเดียว ไปไหนละ โหไม่ได้เลยวะ เนี่ย มานัดสุดท้าย reload แบบเท่ๆ เรียบร้อยหมด เอ้ยหมดแล้วจริงปะเนี่ยทำไมเพลงยังเล่นอยู่เลย เพลงไม่หายอะ ระวังไว้ก่อนแล้วกันเผื่อยังมีอยู่ นี่เราก็เก็บของเท่าที่ได้ก่อน ไหนมีอะไรไหมตรงนี้ ไม่มีมาอีก1เหรียญ อะไรอะ Chemical Waste เหรอคืออะไรอะ ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวค่อยไปดูบนรถไฟแล้วกัน เนี่ยพอเราเคลียร์สถานที่ได้ปุ๊บเนี่ย ก็ถึงส่วนที่ <laughs> น่าจะเป็นความชอบของเราหรือเปล่านะ ต้องมานั่งรูดของเนี่ย แหมอีกหน่อยถ้าเกิดว่าเรา ทำตัวไอ้ loot catcher ได้เยอะๆนี่คือเราก็ไม่ต้องมานั่งฟาร์มในนี้นะ เราก็แบบปล่อยๆผ่านไปเลย เดี๋ยวตอนนี้เราต้องหาทรัพยากรให้ได้มากที่สุดก่อน นะเพราะว่าของนี่มันรู้สึกฟาร์มยากเหลือเกิน <laughs> จริงๆมันก็ไม่ยากหรอกมันขึ้นอยู่กับความขยันนะว่าเราแบบขยันเก็บแค่ไหนเอาเวรกรรมกระเป๋าเต็ม งั้นเดี๋ยวเก็บอย่างอื่นไปก่อนแล้วกันนะรวมยอดสุทธิแล้วนะ ได้เหรียญมาถึง5เหรียญเลยนะ ทีนี้เราจะได้แบบไปสุ่มตู้สล็อตแบบช่ำๆเลย มาสักหน่อยแล้วกัน แหมตอนแรกก็ตั้งใจว่าสัก3เหรียญนะ 2-3 เหรียญก็จะไปสุ่มแล้วนี่ได้มาถึง5เหรียญนะกำไรชีวิตแท้ๆมาขอของโหดๆ ขอแบบหมู3ตัว เอาได้เป็นถ้วย3ใบเฮ้ยอันนี้ไม่เลวมาจัดมาเลยมันคืออะไรก็ไม่รู้อะ มันคืออะไรอะลำกล้องปืนเหรอ เดี๋ยวลองเอาไปใส่ดูดิมันใส่ได้ไหม หรือมันใส่กับปืนยาวปะไม่แน่ใจเหมือนกัน มาขออีกทีนึงขอแบบหมู3ตัว เอาได้เป็นหนังมาเฮ้ยได้ตั้ง3อันเนี่ยมาเรายังมีโอกาส3รอบ ได้หนังอีกอันนึง มา สุ่มกันยาวๆวันนี้ ได้อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ เมล็ดพืชเหรอ organic seed เหรอมันคือต้นอะไรอ่ะ ได้อะไรมาเฮ้ย part ปืนอีกแล้วอะไรอ่ะอาวุธระดับ tier ฟ้าเหรอ เฮ้ยน่าสนใจไหมเป็นลำกล้องปืนอีกแล้วขอตัวปืนบ้างไม่ได้เหรอ มากลับขึ้นรถไฟดีกว่า แล้วมันแต่งปืนยังไงอ่ะอยากได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอยากได้ปืนใหม่อ่ะโหดๆอ่ะ เดี๋ยวมันมีแบบพวก ไอ้ station เอาไว้ทำปืนไหมขอดูก่อน อันนี้เป็น workbench ปกติ อันนี้ research table นี่ไง armory 1นี่ใช่ไหมน่าจะใช่นะ จัดมาสักอันนี้ เดี๋ยวหามุมวางก่อนไปวางข้างหลังดีกว่า มาหมุนหน่อย เอาแบบเป๊ะๆอ่ะ แบบวางแบบ โคตรเนียนกริบ วางแบบชิดเส้น ต้องใช้สปริง2ไม้2แล้วก็ท่อทองแดง2นะ มา เราทำอะไรดีอีกไหมเราวางอย่างอื่นดีไหมเนี่ย เอ้ย เดี๋ยวนะกล่องไง ใช่เราต้องเปลี่ยนกล่องก่อน เต็มละแน่นไปหมดเลยตอนนี้ เดี๋ยววางไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกันเอาไว้ข้างหลังดีกว่า <laughs> ตรงนี้มันเริ่มแคบแล้ว เอาสัก4ใบก่อนนะเอาเรียงเข้าชั้น ไปแลกกับกล่องเล็กนะเอากล่องเล็กทิ้งไปเลยเดี๋ยวเราเอากล่องใหญ่ใส่แทนอาจจะเก็บไว้สักกล่องดีกว่าเขาบอกว่าเวลาเราย่อยแล้วเราได้ของคืนใช่ไหม นะเดี๋ยวมาลองกันดูหน่อย มากล่องหนึ่งต้องใช้ไม้2เหล็ก1แล้วก็น็อต1โอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่า โอเคทีนี้เดี๋ยวเราก็ต้องย้ายกล่องลงมาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยย้ายของข้างในกล่องทีหลัง มา โอเคโอ้โหเหนื่อยชิบเป่งเลยนะนี่แค่ย้ายกล่องขึ้นลงนะเดี๋ยวเราต้องเอาของยัดใส่อีกงั้นเดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะครับผม เรียบร้อยนะโอ้โหทีนี้ก็มาได้เวลา ทำการยัดกล่องขึ้นชั้น นี่แอบฟินอยู่นิดนึงนะเวลาเสียงวางกล่องเนี่ยคือแบบหนักแน่นมากมารื้อกล่องเก่าออก ผมว่าเก็บไปสักอันแล้วกันนะเผื่อไว้ใส่อะไรแบบเหมือนบางทีของมันล้นอย่างนี้อาจจะมีเผื่อไว้ใส่หน่อย ไม่เป็นไรที่เหลือก็ทิ้งๆไปแหละเราได้ของคืนอยู่แล้วมาทีนี้ก็เริ่มสร้างต่อ สปริง2ไม้2แล้วก็ท่อทองแดง2ใช่ไหม มา ทองแดงเหล็กโอเคนับยอดก่อน ประมาณนี้ เดี๋ยวนะมันมี quest อยู่นี่ใช่ไหม มันต้อง craft garden เนี่ยให้มันบอกอะ อันไหนวะ อันนี้เหรอใช่ไหม นี่แหละมาเลยวางซ้อนเลย เอาสัก6อันไหมเอ๊ะหรือ3พอละ3ดีกว่านะเพราะว่าเมล็ดพืชเราก็ไม่ได้มีเยอะด้วย มาต้องใช้น็อตกับไม้นะ มาทีนี้ก็รวบยอด craft ทีเดียวเลยแล้วกัน สอนอะไรอีกแล้ว แปลงปลูกผักนะเราสามารถปลูกพืชในแปลงได้หาได้ทั่วไประหว่างการผจญภัยส่วนใหญ่แล้วเราจะสามารถหาเมล็ดพันธุ์ได้จากVoid Fish นะไม่รู้ตัวไหนเหมือนกัน การปลูกพืชต้องไปกดที่แปลงปลูกนะโดยที่ต้องมีเมล็ดพันธุ์อยู่ในช่องเก็บของของเราด้วยนะหลังจากที่ปลูกแล้วนะก็ต้องรดน้ำให้เรียบร้อยนะใช้เวลาสักพักก็จะเก็บได้แล้วก็เมื่อเก็บผลผลิตแล้วนะจะมีโอกาสที่ได้เมล็ดพันธุ์กลับคืนมาด้วยนะโอ้โหแบบนี้ก็ปลูกพืชหมุนเวียนเลยเด อะไรอะไอเทมอันนี้ไม่ต้องรู้อยู่แล้ว <laughs> อันนี้ไม่ต้องสอนนะเรารู้แล้วนะปิดไปเลย ทีนี้ก็เหลือแค่โต๊ะ craft อาวุธนะ ว่ามันจะแต่งยังไง คือว่าแต่ craft เสร็จหรือยังวะเนี่ย นี่ไงเสร็จแล้วโอ้ยเราก็ลืมไปเลยมานี่ได้ละ ไหนขอดูหน่อยว่าใช้งานยังไง ฝั่งนี้น่าจะแค่เปลี่ยน part เฉยๆละมั้งไม่รู้เหมือนกันนะเห็นมันเขียนว่า change น่าจะใช่เดี๋ยวแป๊บนึงขอหยิบก่อนนะต้องมี part ก่อน ต้องมีชิ้นส่วนติดตัวมาด้วยอันนี้มันใส่ได้ไหม คือไม่แน่ใจมันใส่ปืนยาวหรือใส่ปืนพก หรือว่าเกมนี้มันมีแค่ปืนพกอย่างเดียวแล้วเปลี่ยนกระสุนเอาเปลี่ยนอะไรอย่างงี้ปะไม่แน่ใจเหมือนกัน มาเดี๋ยวลองก่อน อ๋อมันเปลี่ยนเป็นส่วนๆอันนี้เป็นลำกล้อง โอ้โหมีแบบเดียวซะด้วยแล้วอันนี้มันดีกว่ากันยังไง อ๋อนี่ไงมันได้ระยะเพิ่มอีก4โอเคผมว่าผมพอเข้าใจระบบมาละเดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะครับผมนะ โอเคได้เป็นปืนหน้าตาดุดันไม่เกรงใจใครแบบนี้ก็นะใช้ได้เลยแต่ว่า2 part นี้น่าจะใส่ไม่ได้อาจจะต้องไปหาปืนแบบประเภทอื่นอาจจะเป็นปืนยาวคิดว่าน่าจะมีอยู่ โอเคมาเก็บทุกอย่างเข้าคลังให้หมด เดี๋ยวขอปลูกผักก่อนแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวค่อยไปเอาเม็ดหมดแล้วนี่หว่ามีอยู่2เม็ด <coughs> โอ้ย <coughs> โอ้ยเจ็บคอ <coughs> มารดน้ำนิดนึง เรียบร้อยชุ่มฉ่ำหัวใจฉันดีเหลือเกินนะ เราน่าจะหมดธุระกับสถานีนี้แล้วงั้นเราก็ ไปออกเดินทางต่อดีกว่า ไม่รู้ว่านะ เส้นทางข้างหน้าจะมีอะไรรอเราอยู่ นี่เป็นเส้นทางที่เท่าไหร่ละเส้นทางที่6ไหมใช่ไหม มาออกนอกประตู โอ้โหเขียวอือเลย โอ้โหมีอะไรวะนะต้นไม้โลกเหรอ พฤกษาทองวะเนี่ย ยิงโชว์ไปก่อนเลยหนึ่งนัด เอ้ยเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนี่เราลองของกันหน่อย โอ้โหสะดวกสบายเหลือเกิน ไม่ต้องลงจากรถไฟแล้วทีนี้ ก็นะจกๆเอาจากบนนี้ไอ้นู่น โอ้โห นี่ขนาดเปลี่ยน part ปืนแล้วยังไม่รู้สึกว่ากระสุนไปเร็วขึ้นเลย เขาลืมใส่เทคโนโลยีเกลียวเข้าไปด้วยนะไอ้เกลียวในปืนนะเกลียวในลำกล้องปืน อะไรวะตรงนั้นอะ เอ้ยยิงไม่ได้ด้วย เดี๋ยวก่อนนะ มันคืออะไรวะเดี๋ยวแป๊บนึงอยากรู้อะ ไอตัวนั้น อ๋อมันคืออะไรมันคืออาหารของไอตัวนี้เหรอ ยิง ไม่ให้กินไม่ให้กินไม่ให้กิน ยิงทิ้งเลย ไหนไปไหนแล้วเมื่อกี้ แหมหนีเร็วจริงๆไอ้เรื่องหนีนี่ขอให้บอกว่าไวมากไหนขอดูใกล้ๆหน่อยอยากเห็นมันคืออะไร จะไปถึงไหมเนี่ย ไปไม่ถึงโดนดึงก่อน โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับขึ้นรถไฟแล้วไปต่อเลยดีกว่า อยากรู้มันคือลูกอะไรทำไมมันถึงแบบ ไอ้นั่นมันถึงอยากกินขนาดนั้น มาไปกันเลยดีกว่า เปลี่ยนลูกก่อนหนึ่งที นี่เราเอานี้ยิงไอ้พวกปลาจิ๋วๆนี่ได้ไหม ไอ้ปลาที่มันอยู่เป็นฝูงอะ แล้วไอ้ตัวนี้ยิงได้ไหมยิงแล้วลากเข้ามาแล้วเอาปืนพกยิงซ้ำ <laughs> ถ้าได้นี่คือสุดยอดเลยนะโคตรขี้โกงเลยอะ เอามีแขกมาเยี่ยมเยียนเดี๋ยวเปลี่ยนปืนก่อน สวัสดีจ้าบ้านนี้ไม่ต้อนรับแขกนะ ไหนดูหน่อยโอ้โหได้ไขมันกับหนังหนึ่งอัน ก็ยังดี โหไปไม่ทันกระสุนมันไปช้าเกิน คือเกมนี้มันต้องยิงเผื่อไปเยอะมากเลยนะเพราะว่ากระสุนมันไปแบบไม่ไวเลยไม่ไวแบบไม่ไวเลยอ่ะ ทำให้เรายิงปืนพลาดบ่อยๆนะยิ่งถ้าเป็นศัตรูที่เคลื่อนที่เนี่ยโอ้โห บอกเลยว่าเปอร์เซ็นต์ยิงโดนนี่คือต่ำนะต่ำเตี้ยเรียดินโดยเฉพาะปืนที่อยู่ในมือเราเนี่ยโอ้โหมาได้ไม่ถึงครึ่งทางเจอโจทย์เก่าอีกแล้ว เยอะเหลือเกิน โอ้โหเยอะนะเนี่ย อู้เยอะมาก โอ้โหมองแทบไม่เห็นนะโอ้โห ลบหมอกได้ไหม โอ้ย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 เดี๋ยวช่วยด้วยเครื่องกรองน้ำขอลบหน่อย แปะพลาสเตอร์บรรเทาอาการปวด อะไรวะเนี่ยโอ้โหทำไมต้องมาขึ้นอ่านตอนนี้ด้วยวะ ชิ้นส่วนอาวุธสามารถ loot เอาได้จากตัวศัตรูนะหรือไม่ก็เก็บในหีบเอาใช้โต๊ะอาวุธเพื่อแต่งปืนแล้วก็อาวุธทุกชนิดจะสามารถเสื่อมลงได้ตามเวลานะ จะเสียทั้งคุณสมบัติบางอย่างแล้วก็ความรุนแรงของอาวุธด้วยดังนั้นควรจะซ่อมแซมในทันที ในบางครั้งอาวุธอาจจะใช้การไม่ได้เลยนะดังนั้นเราต้องหาเขาเรียกว่าอะไรอะตัวโมดูลหรือว่าอาวุธปืนอื่นมาทดแทนเดี๋ยวก่อนยิงก่อน กูยิงโดนได้ไงว่าตอนเนี้ยคือมันแบบเหมือนใส่ฟิลเตอร์ในลูกตาเนี่ยเอาหมอกมาบังตาไว้มองแทบไม่เห็นหัวเลยโอ้โหกูตายแน่เลยวันนี้ แล้วขยับคนเหยียบไฟใกล้ดีไหมเนี่ยแต่คือกลัวโดนลุมยิงตายเนี่ย พลาสเตอร์ก็เหลือแผ่นเดียวด้วย โอ้ยจะรอดไหมเนี่ย ทนไม่ไหวแล้วขอขึ้นไปเคลียร์ข้างบนหน่อยแล้วกัน เมื่อกี้ยิงกูตายไปรอบนึงแล้วนะ กระสุนมันไปช้านะแก้ปัญหาโดยการไปยิงใกล้ๆแม่งเลย โอ้ยอะไรบังตาวะเมื่อกี้ อะไรบังตาเมื่อกี้ มาขอยิงหัวหน่อย ไหนตัวต่อไปอยู่ไหนเมื่อกี้เห็นคนวิ่งขึ้นบน ไหนอยู่ไหนสวัสดีโอ้โหพี่แน่นเดี๋ยวอย่าเพิ่งใจเย็นโอ้โหมันแน่นเกินเดี๋ยวแป๊บนึงขอ reload ลูกก่อน อยู่ไหนวะไปไหนละอุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่นายยิงหัวเลย เดี๋ยวขออ้อมก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย สวัสดีจ้า เวรกรรมกระสุนหมดเร็วมากมาบุกทะลวงเลยสวัสดีนี่ headshot เลย เหลืออีกหนึ่งตัวใช่ไหมจ๊ะยิงไม่โดนได้ไงวะเนี่ย หมดยัง น่าจะหมดแล้วล่ะนะไม่น่าเหลือละ ที่นี่มันก็ไม่ได้กว้างขนาดนั้นด้วย โอเค โอ้ยเหนื่อยเลยเมื่อกี้ มองแทบไม่เห็นนะมองไกลๆอ่ะโอ้ยมี sample หนึ่งอันคือทั้งหมดที่กูทำมาคือเพื่อมาเก็บ sample หนึ่งอัน อ่ะกับไม้อีกหนึ่งอัน ไปไปไปพอ <laughs> ไม่มีอะไรเลยนะเหมือนเหนื่อยฟรียังไงไม่รู้นะ ออกเดินทางต่อดีกว่า เร่งเครื่องซะหน่อย เดี๋ยวกำหนดการของเราจะล่าช้านะ นี่เลยคูณ5เอาเท่านี้ก่อน นะ มาเดี๋ยวขอปิ้วๆซะหน่อยดีกว่านะ ปิ้ว แหมมันสะดวกสบายจริงๆนะการไม่ต้องว่ายออกไปเก็บเองเนี่ย นะโคตรสะดวกเลย แต่แป๊บหนึ่งขอเติมน้ำก่อนเหมือนน้องเขาจะหิวน้ำโอ้โหตัวแดงเถือกเลย เอ้า ก็กด F เนี่ยก็กดแล้วอ๋อต้องกดทีเดียวหมายเมื่อกี้กดค้างโอเครู้แล้วกดค้างนี่เป็นปืนตบนี่หวังว่าจะไม่มีอะไรมาเซอร์ไพรส์ที่หลังนะเนี่ย ไหนดูดิมีอะไรให้ปิ้วๆอีกไหมแถวนี้ อ้าวสวัสดี เราไม่อยากให้นายวางไข่นะเดี๋ยวเราจะไปช้าอุ้ย โอ้โหอะไรวะเมื่อกี้ เฮ้ยอะไรวะเดี๋ยวหยุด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 
Bad news.
หยุด
Now there's a piece of scrap metal trying to kill us too.
อุ้ย ไม่น่าพูดเลยก่อนหน้านี้ปากไม่เป็นมงคล โอ้ย <laughs> เจ็บเลย Minefield นะ มาเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้ยเจ็บคอเลยโดนระเบิดเมื่อกี้ <laughs> ขอยิงเคลียร์ข้างหน้าไปไกลๆก่อนน่าจะได้มีเวลาอ่านเยอะ โอเคมา Minefield จะมี2แบบนะจะมีแบบที่เป็นทุ่นตรวจจับนะแล้วก็ทุ่นที่เป็นแบบแม่เหล็กนะทุ่นที่แบบตรวจจับก็จะตอบสนองกับความเร็วของรถไฟนะที่มากเกินไปส่วนทุ่นแบบแม่เหล็กก็จะเกาะติดกับรถไฟแล้วก็ระเบิดหลังจากนั้นไม่กี่วินะเหมือนว่าถ้าทำลายได้ทันก็คือจะได้ทรัพยากรมาด้วยนะ แบบนี้ก็ดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ คือเราต้องล่า landmine เอ้ยไม่ใช่ minefield อ่ะเนี่ย โอ้โหเหนื่อยเลยจะเรียก landmine ก็ไม่ได้มันต้องเรียก air mine โอ้โหพังยับทั้งคันเลยเมื่อกี้โดนระเบิด เฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอมึงเนี่ย ยังไงวะ มันไม่ตายสักทีอาจจะต้องใช้ปืนอื่นนะคือปืนนี้มันเหมือนยิงไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่โอ้โหแล้วไม้จะพอไหมเนี่ยมันทั้งลำเลยนะเนี่ย เดี๋ยว หาไม้ก่อน เก็บก่อนอันนี้เกะกะจอ ในนี้มีไม้5อันมี11อันตอนนี้โอ้โหโอเคไม่เป็นไรไม่มีทางเลือกเดี๋ยวซ่อมพื้นอย่างเดียวก่อนแล้วกัน โอเคเท่านี้ก่อนนะเพราะว่าซ่อมไม่ได้แล้วไม้หมด ต้องไปหาเอาก่อน ไปออกตัว ปั๊มเลยไปอย่างไว โอ้ยแสบคอเลย <laughs> ต้องรีบไปถึงสถานีนะเดี๋ยวจะได้หาแบบทรัพยากรในนั้นเพิ่มในนั้นจะมีเยอะอยู่อาจจะมีตู้แลกของเลยนะเดี๋ยวไปแลกเอาแล้วกันเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะนี่ไง โอ้โหเยอะเลยอ่ะไม้ตั้ง10อันอ่ะยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ยมาอีกสักหน่อยแล้วกัน เอาเฮ้ยหาเรื่องนี่วะเอาเวรเดี๋ยวแป๊บนึงลืมยังมีอีก เคลียร์ให้หมดก่อนโอ้โหเพิ่งซ่อมไป ต้องซ่อมอีกรอบไหมเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปซ่อมในสถานีแล้วกันนะ คือตอนนี้ไม่ไหวละ มันเยอะเหลือเกินมีอีกไหมเนี่ย ไม่น่ามีแล้วมั้งน่าจะหมดแค่นี้แหละ ดีละเอ้ยนี่ไง เกือบแล้ว เกือบแล้วเกือบแล้วนะจ๊ะหมดยัง น่าจะสุดท้ายละอันเมื่อกี้ โอเคน่าจะรอดละปลอดภัย แล้วแม่งใครเอามาปล่อยทิ้งไหมว่าโคตรเยอะเลย ปั๊มก่อน เฮ้ย นี่เรามี sample เหลือนี่หว่า ที่เก็บมาเมื่อกี้แน่เลย มาเอาให้น้องกินก่อนเลยนะ จัดมา 15 แต้ม เอ้ย 10 แต้ม มา ทีนี้ก็เรียนกระเป๋าเลย backpack จะได้มีช่องเก็บของในตัวเพิ่มนะ เวลาไปไหนมาไหนจะได้สะดวก ไหนขอดูหน่อย อยู่ในหมวดไหนวะเนี่ย อันนี้ปะเอ้ย นี่ อันนี้ เดี๋ยวนำใช้อะไรสร้างมาเนี่ย มีไม้หนังน็อตแล้วก็ทองแดงเหรอ เป็นท่อทองแดงด้วยนะ โอ้โห ขี้เกียจ craft ไปว่ะ เดี๋ยวจริงๆนะ เราต้องฟาร์มพวก chemical กับโลหะ ไอ้เหล็ก โอ้ พูดให้มันเพราะทำไมวะ เอามาเยอะๆเลย เดี๋ยวเราต้อง craft ทิ้งเอาไว้เยอะๆนะ ไอ้พวกเหล็กกับทองแดงเนี่ย ส่วนหนังเดี๋ยวไปฟาร์มเอาทีหลัง เดี๋ยวตอนนี้เก็บไอ้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย มันคืออะไรวะ ออร์แกนิกอ่ะ มันคือออร์แกนิก มันกินได้เหรอ ถามจริงนะ มันปลูกอย่างเงี้ยมันกินได้จริงเหรอ มาเดี๋ยวลองก่อน ย่างก่อน นะ มี quest อยู่ด้วย อะไรเนี่ย น้องร้อนอีกแล้วเหรอจ๊ะ นี่ เอาไปเลยเย็นๆ เตรียมตัวเข้าสู่สถานี มาถึงแล้วจ้า
There's a smell.
นี่มันกลิ่นอะไรกันเนี่ย แปลกมากๆเลย
I don't recognize it at all.
ไม่เคยได้กลิ่นแบบนี้มาก่อนเลยในชีวิต เขาทำกุ้งเผากันอยู่หรือเปล่า <laughs> โอเค ในเมื่อมาถึงสถานีนี้แล้วเราก็ตัดเอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะนะ วันนี้เหนื่อยเหลือเกิน โอ้สมบุกสมบันมากวันนี้ อะไรไม่รู้ ยุ่งวุ่นวายนะ เอาเป็นว่าเอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับผม สำหรับใครก็ตามนะครับผมที่เข้ามารับชมนะ ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับผมนะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจในการดูคลิปต่อไปนะ ลิ้นนี่คือหลุดเข้าไปในคอแล้วมั้งเนี่ย โอเค งั้นก็สวัสดีครับ